อ่ะ มา อ่ะ คนไข้รายแรก รายแรกเด้อ เข้ามา เข้ามา คนไข้ นั่งลง เชิญนั่ง เชิญนั่ง
ครับคุณหมอ
เป็นหยังมาน้อคนไข้
เป็นคนมาคุณหมอ
เออ เป็นคน หมอก็ฮู้อยู่ว่าเป็นคน แต่ว่าเป็นหยังมาซั่นเด้
เป็นหนี้ ธ.ก.ส. คุณหมอ
หมายคือเป็นโรคเดียวกับคุณหมอแท้ มันบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น หมายความว่าเจ้าบ่สบายนั่นจะเป็นหยังมาซั่นเด้
โอ้ย จักเป็นจั่งใดคุณหมอ เป็นวินๆ เวียนๆ กินข้าวก็บ่แซ่บ
อ๋อ เบิ่ง เบิ่ง คุณหมอขอสอบถามแหน่ อันเวลานอนนี่หลับอยู่บ่
ก็หลับแหน่ตื่นแหน่คุณหมอ เวลาปวดเยี่ยวก็ลุกมาเยี่ยวแหน่
โอ้ สิตื่นแต่เวลาปวดเยี่ยวเนาะ
ปวดเยี่ยวแล้วก็นอน
อ๋อ
จักเป็นจั่งใดมันสอดแจ้งไวๆ ว่าฮู้เมียแล้วแจ้งซ้ำ โอ้ จักได้นอนบ่ได้นอน
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังติ
ฝัน คาแต่ฝันนั่นล่ะ บ่ได้นอนอยู่นั่น
โอ้ อันที่ว่าบ่ได้นอนนี่คาฝันเนาะ
คาแต่ฝันอยู่คุณหมอ
อันกินข้าวเด้ กินข้าวเป็นจั่งใด
มันกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บคุณหมอ
ข้าวบ่แซ่บเนาะ
เบิดเทื่อละสามจาน
สามจานกำลังดีเด้ คุณหมอว่า
บ่ค่อยแซ่บ คันกินแซ่บ
บ่ค่อยแซ่บแม่นบ่ เบิดสามจาน
กินแซ่บเบิดสี่ห้าจาน
เออ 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 ลูกได้มีจักคน ได้ลูกจักคน
ได้ลูกสองคนคุณหมอ
โอ้ ได้ลูกสองคนเนาะ อันเรื่องบนตอกบนเตียงได้ ได้อยู่บ่ คืนหนึ่งห้าหกเทื่อพอได้นำเพิ่นอยู่บ่
โอ้ ห้าหกเทื่อ เรื่องบนเตียงบ่เคยมีดอกคุณหมอ
ป๊าด บ่เคยมีเรื่องบนเตียงติ
บ่ เตียงบ่เคยมี
เอ้า คันเจ้าบ่มีเรื่องบนเตียงแล้วลูกเจ้าสองคนได้มาแต่ไสล่ะ
เอ้า กะปูสาดเอาโลดแหละเนาะ
โอ้
กะเตียงบ่มี กะปูสาดเอาโลด
โอ้ อยู่บ้านจะบ่มีเตียงว่าซั่น
บ่ บ่มีเตียง
โอ้ ก็เลยว่าบ่มีอยู่เรื่องบนเตียง มีแต่เรื่องบนสาดกับบนเสื่อเนาะ
เรื่องบนสาด
อ๋อ มีแต่เรื่องบนสาดกับบนเสื่อเนาะ
เออ
โอ้
เอาปานใดสิตรวจโรคเลยเนี่ยคุณหมอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเต้ สิตรวจแล้วใจเย็นๆ ยากนำเรื่องบนเตียงนี่แหละ
สอบไปยังฮอดเรื่องบนเตียงอยู่เนี่ย
โอ้ เต้นแฮงเติบเด้เนาะ หัวใจนี่เนาะ
อันคุณหมอ หัวใจข้างพี้ หัวใจอยู่ข้างพี้
โทษ โทษ
หัวใจยังไปอยู่ข้างขวาด้วยเนี่ย คุณหมอเรียนจบบ่ได้เนี่ย ฮะ
โทษ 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 โอ้ หัวใจก็ยังปกติดีเด้
เอ๊ะ คุณหมอเรียนจบบ่วะ ย่าน
หัวใจก็ยังหายใจสะดวก เห็นบ่ ยังหายใจสะดวกสมดุลทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ แต่ว่าทางโรงพยาบาลเฮานี่บ่รับรักษาเด้อ
เอา บ่รักษา
อาการนี่สิแปลกๆ อาการนอนบ่ได้ นอนคาฝันนี่ กินนี่ก็กินข้าวบ่ได้เบิดมื้อละสามเที่ยวละสามจานนี่เนาะ อาการสิแปลกๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแปลกเบิด เรื่องบนเตียงก็บ่มีเนาะ
บ่มี
คือว่าทางหมอ ทางโรงพยาบาลของเฮานี่บ่สามารถรักษาได้เด้อโรคนี้เด้อ ให้คนไข้ไปพุ้นเด้อ เดี๋ยวจะโทรให้โรงพยาบาลศรีธัญญามารับคนไข้ สรุปผลแล้วคนไข้ก็คือสิได้ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเด้อ
โอ้ย
เนี่ย เห็นบ่นี่ มันถืกเป๊ะโลดนี่ ไปนี่ฮอดโรงพยาบาลศรีธัญญากึกโลด
ศรีธัญญา
แล้วสิโทรเด้อ แล้วสิโทรหา
อันกินยาไว้บ่ได้ติคุณหมอ
บ่มียาให้กินทางโรงพยาบาลเฮา มีแต่ตรวจสอบประวัติซื่อๆ แล้วก็นี่แหละ ถามเรื่องประวัติอีหยังซื่อๆ แล้วก็สรุปเลย บ่ต้องตรวจหยังทั้งสิ้น สรุปเลยว่าเจ้านี่ต้องไปโรงพยาบาลศรีธัญญา จบ
โอ้
เออ
เอาไปก่อนเด้อซั่น
ไปก่อน ไปเลย ไปเลย
โอ้ ไปเลยจังได๋ บอกให้ไปศรีธัญญา ยังสิให้ไปเลยอยู่ คุณหมอก็ได้เนาะ
อันแหละ
อันคุณหมอก็สิบ่ไปนำกันบ่นี่ ลักษณะจั่งซี้คุณหมอทรงสิเป็นแฮง
หมอไปบ่ได้ดอก <laughs> หมอยังคาตรวจหลายคน
ไปนำกันคุณหมอ
บ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เจ้าไปก่อนโลด
สิเสียค่ารถให้ดอก
เดี๋ยวจะหาหม่องอยู่หม่องนอนให้คุณหมอก็ได้เด้อ <laughs> ไปเพื่อคุณหมอแน่ เออ คาตรวจอยู่ คนไข้คิวต่อไป คนไข้คิวต่อไป
ปาด